ก่อนอื่นนะครับต้องบอกนะครับว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยขนาด 3 ไร่นะครับเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนะซึ่งมีหน้ากว้างประมาณ 50 เมตรนะครับเหมาะสำหรับการทำออฟฟิศเป็นอย่างมากเลยเนาะแล้วก็หน้าที่ดินนี่คือติดถนนด้วยห่างจากบรมราชชนนี 1 กิโลเมตรห่างจากเซ็นทรัลศาลายา 1.5 กิโลเมตรนะครับใครอยากจะทำเคาน์เตอร์ครัวนะผมบอกให้เลยว่าใช้เป็นเคาน์เตอร์ปูนแบบของเรานี่ได้เลย แข็งแรงมากๆนะครับยิ่งออฟฟิศเนี่ยต้องใช้เคาน์เตอร์ปูนเลยนะครับมันจะทนมือทนเท้ามันจะแข็งแรงนะครับแล้วก็บานเปิดก็แนะนำเป็น PVC มันจะแข็งแรงที่สุดในส่วนนี้นะครับเป็นในส่วนของโกดังเก็บของนะครับซึ่งต้องบอกว่าพื้นตรงนี้นะครับลงด้วยไมโครไพล์นะครับแล้วก็มีคานคอดินมี footing แล้วก็เทพื้นเรียบร้อยแล้วพื้นขัดมันนะครับพื้นตรงนี้เดี๋ยวผมจะเคลือบน้ำยาขัดเงาอีกรอบนึงเดี๋ยวผมจะใช้นะครับในการสต็อกพวกเหล็กหรือวัสดุก่อสร้างอื่นๆนะครับที่ใช้สำหรับงานต่อเติมของบริษัทเรานะครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้พบกับรายการใหม่นะครับชื่อว่ารายการ Office Tour นี่เลย ก่อนอื่นนะครับต้องขอบอกอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่ผมได้มีอยู่นะครับในส่วนนี้นะทั้งหมดเลยที่ดินแปลงนี้ขนาด 3 ไร่แล้วก็ต้องบอกว่าอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลศาลายาด้วยนะครับเพียง 1.5 กิโลเมตรตรงนี้เนี่ยจะเป็นออฟฟิศใหม่ของผมนะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับทุกคนเลยนะฮะที่ได้ดูช่องส.แสงทองการช่างมาโดยตลอดจะเป็นลูกค้าหรือไม่เป็นลูกค้านะครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับและขอบคุณเป็นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่เป็นลูกค้าของเรานะครับเรานะครับเติบโตมาถึงทุกวันนี้ได้นะครับก็คุณทุกคนนั่นแหละนะครับที่ให้การสนับสนุนให้การไว้วางใจนะครับขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่ได้บอกต่อนะครับบางคนไม่ได้เป็นลูกค้าแต่บอกต่อบางคนเป็นลูกค้าบอกต่อนะครับก็ถ้ายังไงก็ขอบคุณจริงๆนะครับต้องบอกอีกนะว่าพลังปากต่อปากนะครับมี power อย่างมากเลยคุณผู้ชมอย่างมากเลยนะครับที่ ได้งานเข้ามานะครับแล้วก็เราได้มีทุนนะครับในการที่จะซื้อนะครับที่ดินแปลงนี้เนาะแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้ทุนจดทะเบียนของบริษัทเราเนี่ยนะครับก้าวกระโดดเลยนะครับเพราะว่าเราซื้อที่ดินแปลงนี้เข้ามานะครับถ้ายังไงก็ต้องบอกว่ามั่นคงจริงใจนะครับแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากเป็นลูกค้ากับเรานะไม่ต้องห่วงเลยในส่วนนี้นะครับคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะทิ้งงานหนีงานนะครับเราไม่เคยมีประวัติแบบนั้นนะก็ถ้ายังไงก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปดูโกดังไปดูออฟฟิศกันดีกว่านะครับเชิญครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกนะครับว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยขนาด 3 ไร่นะครับเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนะซึ่งมีหน้ากว้างประมาณ 50 เมตรนะครับเหมาะสำหรับการทำออฟฟิศเป็นอย่างมากเลยเนาะแล้วก็หน้าที่ดินนี่คือติดถนนด้วยห่างจากบรมราชชนนี 1 กิโลเมตรห่างจากเซ็นทรัลศาลายา 1.5 กิโลเมตรนะครับในส่วนนี้นะครับการเลือกซื้อที่ดินนะคุณผู้ชมอันดับแรกเลยนะครับจะต้องบอกให้เลยว่าจะต้องเลือกซื้อที่ดินในทำเลที่ดีนะครับถ้าอยากให้อนาคตเนี่ยมูลค่าทรัพย์สินนะครับมันแพงขึ้นนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับหนึ่งเลยใกล้ห้างใกล้โรงพยาบาลใกล้ร้านค้านะครับใกล้สถานที่ต่างๆเนี่ยสำคัญมากๆ 2 ต้องดูหลักฮวงจุ้ยด้วยนะครับว่าที่ดินแปลงนี้หันหน้าทิศไหนยังไงนะครับ 3 จะต้องดูผังเมืองด้วยนะครับว่าสามารถก่อสร้างสูงได้กี่เมตรก่อสร้างอะไรได้บ้างนะครับในส่วนนี้ผมเอา 3 ข้อหลักๆแล้วกันแต่ยังมีอีกหลายข้อเลยนะครับในการเลือกซื้อที่ดินนะถ้ายังไงโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดให้ฟังนะครับทีนี้พอผมเห็นที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับผมชอบมากอีกอย่างหนึ่งก็คือมีรถประจำทางผ่านนะครับรถประจำทางอันนี้ก็คือ 515 นะครับสามารถไปถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิได้เลยเนาะก็ต้องบอกว่าดีจริงๆนะครับสำหรับพนักงานที่อยู่ไกลๆอยากมาทำงานที่นี่ก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับตอนนี้เราเปิดรับนะเรากำลังขยายกิจการนะครับถ้ายังไงก็ลอง add ไลน์มาสอบถามได้เลยเนาะทีนี้พอผมได้เลือกที่ดินแปลงนี้นะครับต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้แบ่งเบาภาระผมได้เยอะเลยนะครับแล้วต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าที่ดินแปลงนี้ที่ผมได้มาเป็นบุญมากๆนะครับเพราะว่ามีคนอยากซื้อหลายเจ้าแล้วแต่เจ้าของเนี่ยนะครับไม่ได้ขายนะอาจจะติดหลายๆเรื่องนะครับยกตัวอย่างเช่นเกี่ยงเรื่องราคาเกี่ยงเรื่องค่าใช้จ่ายที่ดินนะครับติหลายอย่างนะครับมีข้อตินู่นตินี่แต่สำหรับผมเองเนี่ยพอผมเห็นแล้วนะผมตัดสินใจภายใน 3 วันเลยคุณผู้ชม <laughs> ผมซื้อเลยเพราะว่ามันตอบโจทย์ตรงที่ว่า1เลย เราได้โกดังด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูโกดังด้านในและ2ก็คือผมได้ออฟฟิศสำนักงานตรงนี้ซึ่งเป็นอาคารที่เป็นคอนกรีตแล้วนะครับเหลือแค่มากั้นห้องกั้นกระจกก็สามารถใช้งานได้เลยคุณผู้ชมและที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับการเลือกซื้อที่ดินนะคุณผู้ชมเรื่องของรั้วรอบขอบชิดนี่นะครับท่านเจ้าของที่เนี่ยได้ทำรั้วไว้แล้วนะครับเป็นรั้วคอนกรีตเลยรอบที่ดินเลยผมเนี่ยเคยทำนะครับรั้วนะครับที่เป็นอาคารกั้นดินเนาะเขื่อนกั้นดินเนี่ยผมบอกให้เลยว่ารั้วแบบที่ผมทำตอนนั้นเนี่ยที่ในสนามกอล์ฟเนี่ยยากมากคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะต้องกันแรงกดของดินใช่ไหมแต่รั้วแบบนี้ไม่ยากทำง่ายแต่ใช้เวลานะครับเพราะว่าในการทำรั้วนะครับจะต้องใช้เวลานะในใช้เวลาเรื่องของหนึ่งเลยจะต้องมารังวัดก่อนนะครับเจ้าหน้าที่ที่ดินมารังวัดว่าเกินเขตหรือเปล่าได้แนวหรือเปล่านะครับดูระวางดูอะไรต่างๆนะครับ2ก็คือนี่แหละกว่าจะได้รั้วแบบนี้ใช้เวลาดังนั้นเนี่ยเวลามีค่ากับผมมากๆเลยคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้พนักงานผมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีหลายชีวิตนะกำลังเติบโตนะครับออฟฟิศที่เก่านะครับซึ่งเป็นทาวน์โฮมนะครับเป็นทาวน์โฮมหลังเล็กๆเนี่ยตอนนี้มันคับแคบไปแล้วนะครับแต่สำหรับใครที่อยากดูนะครับออฟฟิศทาวน์โฮมนะก็สามารถนะครับ request กันมาได้คอมเมนต์กันมาได้เลยว่าอยากรู้ว่าทาวน์โฮมเล็กๆเนี่ยทำออฟฟิศยังไงนะครับตอนนี้ผมทำทาวน์โฮมเล็กๆเนี่ยมีพนักงานนะครับอยู่ในทาวน์โฮมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 คนนะครับรองรับได้เลย นะครับไม่เขาเรียกว่าไม่อึดอัดนะครับก็สามารถนั่งทำงานกันได้สบาย เดี๋ยวถ้าใครอยากดูคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูนะครับแต่สำหรับใครที่อยากดูอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการรีโนเวทปรับปรุงครั้งใหญ่เลยนะครับก็คือมีการทาสีเปลี่ยนสีนะครับแล้วก็เก็บพวกสิ่งที่มันชำรุดเสียหายนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กที่เป็นสนิมหรือพื้นนะครับพื้นผมก็จะปูด้วยข้างบนเนี่ยจะเป็นกระเบื้อง SPC นะครับหรือเขาเรียกว่ากระเบื้องยางที่เป็นคล้ายๆแบบ กิฟล็อกแล้วมันก็มีความแข็งแรงกว่ากระเบื้องยางปกตินะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูในคลิปต่อไปข้างล่างผมทำเป็นพื้นขัดมันสไตล์ loft นะครับเคลือบ พื้นนะครับให้มันเกิดความเงางามและคงทนนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเช่นเดียวกันและส่วนกระจกหน้าต่างทั้งหมดเลยนะครับในส่วนนี้ผมใช้นะครับเฟรมอลูมิเนียมนะครับแบบพิเศษเลยนะครับอย่างนี้มันมีหลายยี่ห้อเลยคุณผู้ชมนะในห้างดังๆก็ขออนุญาตยกตัวอย่างได้เลยนะครับตอนนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อโทสเทมนะครับหรือจะเป็นพวกซาฮาร่ายูโรอะไรประมาณนี้นะครับที่เขาฮิตกันหลักๆปัจจุบันซึ่งจะมีราคาสูงกว่าปกติแต่ให้อารมณ์ความรู้สึกนะครับที่โมเดิร์นและทันสมัยตรงนี้ค่ากั้นกระจกนี่ก็คือหลักแสนบาทแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงเนาะและต่อมานะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะครับมีขนาดนะครับลึกนะครับมากกว่าหน้ากว้างหน้ากว้างคือ50เมตรถือว่าใหญ่แล้วเนาะแต่ก็ยังมีความลึกพอสมควรเลยซึ่งผมจะแบ่งโซนนิ่งนะครับในการที่จะก่อสร้างเพิ่มนะครับคือหลังโกดังเนี่ยผมจะทำบ้านพักคนงานนะครับก็คือจะใช้เป็นลักษณะ โครงเหล็กนะครับเป็นเหล็กกล่องแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเทด้วย ปูนซีเมนต์นะครับแต่ชั้น2นะครับจะทำเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับเป็นโครงเหล็กทั้งหมดนะครับแล้วก็ติดผนังด้วยเมทัลชีทนะครับหลังคาก็เป็นเมทัลชีทในส่วนนี้ขนาดห้องที่พักอาศัยก็คือประมาณ3 คูณ 3 เมตรนะครับก็คืออยู่อาศัยแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นห้องน้ำรวมอันนี้คือให้คนงานพักฟรีน้ำไฟฟรีด้วยนี่คือสวัสดิการของเรานะครับใครที่อยากสมัครนะครับเป็นเจ้าหน้าที่เป็นคนงานนะครับเป็นช่างนะครับก็สามารถได้สวัสดิการนี้ด้วยเช่นกันเลยนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับข้างหลังจะเป็นที่พักคนงานนะครับซึ่งต้องบอกงี้ครับว่าแบบเนี่ยที่ทำเนี่ยตอนนี้เราทำแบบบ้านพักคนงานเสร็จแล้วนะครับอยู่ด้านหลังตรงนี้แล้วก็ส่วนมุมนี้นะครับผมยังมีนะครับอีก บริษัทหนึ่งก็คือทำบ้านน็อกดาวน์บ้านสำเร็จรูปนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาตั้งโชว์ประมาณริมรั้วตรงนี้นะครับตลอดแนวเลยแล้วก็ด้านหน้าตรงนู้นเลยที่ประตูด้านหน้าตรงนู้นนะครับในส่วนนี้ผมจะทำการขึ้นออฟฟิศนะครับอาคารสำนักงานอีกเขาเรียกว่าอีกห้องหนึ่งอีกหลังหนึ่งนะครับต้องบอกว่าขนาดใหญ่พอสมควรเลยประมาณ500ตารางเมตรนะตอนนี้กำลังออกแบบอยู่คุณผู้ชมถ้ายังไงก็แล้วเสร็จน่าจะประมาณปี66เลยนานพอสมควรเลยนะครับอันนี้เป็นอาคารสำนักงานขนาดใหญ่เลยนะครับผมมองเขาเรียกว่ามองอนาคตนะมองให้มันไกลไปอีกรองรับพนักงานอีกนะครับตอนนี้บริษัทกำลังโตนะครับก็ต้องบอกว่าออฟฟิศเนี่ยมีส่วนสำคัญเลยนะครับในการที่จะทำให้ธุรกิจเติบโตแล้วก็พนักงานมีความมั่นคงมั่นใจนะครับพนักงานมีความสุขนะซึ่งออฟฟิศใหม่ที่ผมทำจะทำนี่ขอสั้นๆนิดนึงนะครับว่าก็จะมีพวก co-working space นะครับจะมีที่ sleep ด้วย sleep box นะครับแบบสามารถไปนอนงีบไปนอนอะไรพวกนี้ได้ด้วยมีขนม มีน้ำมีอะไรให้กินด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมี ลานที่เป็น recreation นะครับลานกิจกรรมให้ด้วยนะครับสำหรับพักผ่อนหย่อนใจเนาะใครอยากจะดูแบบนะครับรออีกประมาณ 3 เดือนกำลังตกลงสรุปแบบกันอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้ต่อมาคุณผู้ชมในส่วนต่างๆตรงนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าจะค่อยๆทำพัฒนาไปเรื่อยๆ ถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับ Office Tour นะครับของส.แสงทองการช่างเนาะทีนี้คลิปนี้นะครับยังไม่จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในคร่าวๆก่อนว่าเป็นยังไงบ้างตามผมมาดูครับ เริ่มตั้งแต่หน้าออฟฟิศที่เป็นคอนกรีตเลยคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับซ้ายขวา ตรงนี้จะทำเป็นประตูทางเข้านะครับ เป็นประตูเลื่อนนะครับ อาจจะใส่มอเตอร์อัตโนมัติด้วยให้มาเลื่อนเองนะครับ แล้วก็ในส่วนต่างๆ ตรงนี้ ผมจะทำการวางจัดสรรปันส่วนตรงนี้ ผมใช้พนักงานนะครับ นั่งได้ประมาณ 20 คนนะครับ ในส่วนของชั้นล่างตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้ตรงนี้คิดไว้ในใจก็น่าจะก่อผนังนะครับ ก่อทึบไปเลย แต่เสียดายวิวมากเลยวิวสวยมากนะครับ ลมดีมาก แต่ยังไงก็ต้องก่อทึบนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นที่นั่งของพนักงานได้นะครับ ในส่วนต่อมาตรงนี้นะครับ เดินไปเรื่อยๆเนี่ยคุณผู้ชม สองประตูนี้จะเป็นประตูห้องครัวแล้วก็เป็นประตูห้องน้ำนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู แต่ตรงนี้ดูฝั่งนี้ก่อน ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางออกเหมือนกันคุณผู้ชม ซึ่งผมเนี่ยจะทำการกั้นเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะกั้นเขาเรียกว่ากั้นด้วยอิฐมวลเบาเลยปิดไปเลย เพื่อที่จะให้พนักงานเนี่ยนั่งหันหน้าเข้าผนังได้นะครับ ตรงนี้จะกั้นด้วยนะครับ และตรงนี้เป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยท่านเจ้าของเก่าเนี่ยเขาทำการวางระบบท่อไว้แล้วนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็น่าจะตรงนี้น่าจะคงที่ไว้เลยเป็นห้องน้ำสำหรับ visitor นะครับสำหรับแขกนะครับที่มาเยี่ยมชมสำนักงานของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับเป็นในส่วนของ Kitchen Room นะครับ ต้องบอกว่า Kitchen Room เราใหญ่จริงๆคุณผู้ชมนี่เลย ในส่วนขวามือของผมนะครับ ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ปูนนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าใครอยากจะทำเคาน์เตอร์ครัวนะ ผมบอกให้เลยว่าใช้เป็นเคาน์เตอร์ปูนแบบของเรานี่ได้เลย แข็งแรงมากๆนะครับ ยิ่งออฟฟิศเนี่ยต้องใช้เคาน์เตอร์ปูนเลยนะครับ มันจะทนมือทนเท้า มันจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็บานเปิดก็แนะนำเป็น PVC มันจะแข็งแรงที่สุดนะครับอ่ะเคาน์เตอร์ปูนตรงนี้เลยซ้ายขวาเลยนี่โหใหญ่จริงๆ ตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอาคารที่มาพร้อมกับที่ดินนะที่ผมซื้อมา ซึ่งตรงนี้เจ้าของเก่าเขาทำค้างเอาไว้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาทำให้สำเร็จเดี๋ยวจะเอาหน้าบานเอา top หินมาใส่นะครับ สวยงามแน่นอนตรงนี้นะครับ ห้องครัวของเราเนี่ยจะใหญ่เป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากพนักงานของเราเนี่ยชอบ มีการปาร์ตี้นะครับ กินเลี้ยงสังสรรค์กันนะครับ ตรงนี้ทำให้เต็มที่เลย และมีน้องๆโฟร์แมน request มาด้วย ตอนนี้กระท่อมถูกกฎหมายก็บอกพี่โบ๊ทขอหม้อต้มน้ำกระท่อมหน่อย <laughs> ผมบอกว่าใจเย็นใจเย็นนะครับ กลัวพนักงานจะติดงอมแงมนะ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ขอพิจารณาก่อน เขาบอกว่าขอจองนี่เลยเคาน์เตอร์หนึ่งเลย ต้มน้ำท่อม แล้วก็ขอตู้เย็นใส่น้ำท่อมด้วย โอ้โห ผมนี่แบบต้องบอกว่าต่อให้ถูกกฎหมายยังไงก็แล้วแต่นะครับ อดีตเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่ามันยังไงนะ แต่ปัจจุบันมันถูกกฎหมายนะครับ ก็ไม่ได้ปิดกั้นพนักงานสามารถดื่มได้ แต่ถ้าจะสนับสนุนอย่างเป็นทางการเดี๋ยวขอพิจารณาก่อนนะครับต่อมาคุณผู้ชมในส่วนนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำใหญ่หน่อย นะครับมีความกว้างซึ่งสามารถอาบน้ำได้ด้วยนะครับก็จะมีโซนนิ่งสำหรับเอาไว้เป็น อาบน้ำนะครับเป็น shower room ได้เดินออกมาตรงนี้คุณผู้ชมด้านนอกตรงนี้จะเตี้ยกว่าด้านในพอสมควรเลยนี่ด้านนอกตรงนี้พอเดินออกมาแล้วนะครับจะเป็นรั้วของ ที่ดินนะแล้วก็ตรงนี้ด้านหลังตรงนี้ที่มันเป็นต้นกระถินทั้งหมดเลยตรงนี้ ผมจะทำการต่อเติมนะครับตรงนี้จะเป็นห้องน้ำพนักงานนะครับซึ่งลึกไปประมาณ11 เมตรเนี่ยตรงนี้จะแบ่งเป็นห้องน้ำพนักงานแล้วก็จะมีอ่างล้างหน้าจะมีโถปัสสาวะอาจจะแยกชายหญิงหรือไม่แยกชายหญิงเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงนะครับแต่ว่าเป็นห้องใหญ่แน่นอนนะครับตรงนี้จัดเต็มเลยนะครับขออนุญาตดึงขึ้นตัวอึ๊บเดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งด้านนอกตามมาครับ ในส่วนของห้องตรงนี้นะครับต้องบอกว่าจะเป็นห้องที่สำหรับให้พนักงาน store นะครับ estimate แล้วก็บัญชีนะครับ estimate ก็คือคนที่คำนวณถอดปริมาณของนะครับในการที่จะเอาวัสดุเข้าหน้างานนะจะนั่งอยู่ส่วนตรงนี้นะครับซึ่งช่องนี้นะครับจะเป็นช่องที่เอาไว้วางบิลนะครับวางบิลจ่ายบิลนะครับเบิกสต็อกนะครับซึ่งด้านหน้าของผมตรงนี้เลยคุณผู้ชมเป็นโกดังเก็บของนะครับซึ่งโกดังเก็บของเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็ใครที่จะเบิกอะไรพวกนี้จะต้องมาผ่านเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเหมือนเคาน์เตอร์แคชเชียร์นะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูโกดังตามมาครับ ในส่วนนี้นะครับเป็นในส่วนของโกดังเก็บของนะครับซึ่งต้องบอกว่าพื้นตรงนี้นะครับลงด้วยไมโครไพล์นะครับแล้วก็มีคานคอดินมี footing แล้วก็เทพื้นเรียบร้อยแล้วพื้นขัดมันนะครับพื้นตรงนี้เดี๋ยวผมจะเคลือบน้ำยาขัดเงาอีกรอบหนึ่งโกดังตรงนี้นะครับค่อนข้างสูงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะใช้นะครับในการสต็อกพวกเหล็กนะครับหรือวัสดุก่อสร้างอื่นๆนะครับที่ใช้สำหรับงานต่อเติมของบริษัทเรานะครับตรงนี้จะเป็นที่เก็บของแล้วก็เวลาใครมาเบิกอะไรพวกนี้ครับก็ต้องมาวางบิลตรงนี้นะครับที่ช่องตรงนี้เมื่อสักครู่นี้นะครับตรงนี้เลยนะโกดังอันนี้นะครับยังสามารถนะครับเข้าออกได้2ทางมีประตูเลื่อนนะในส่วนของตรงนี้รถต้องบอกว่ารถพ่วงเนี่ยสามารถขึ้นมาเทนขึ้นมาจอดได้เลยนะครับรถเทรลเลอร์รถพวกนี้สามารถเข้ามาได้เลยประตูใหญ่สูงมากนะครับตรงนี้กว้างมากๆเลยคุณผู้ชมดูได้เลยนะเข้าออกได้2ประตูเลยนะครับตรงนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับเอาไว้กักตุนสินค้าสต็อกสินค้านะครับในส่วนนี้เนาะเดี๋ยวผมจะทำชั้นวางนะครับชั้นวางเหล็กด้วยนะครับใครอยากดูไอเดียชั้นวางเหล็กยังไงก็สามารถดูได้เลยครับจากช่องนี้เลยผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยคงไม่ได้มีโอกาสได้ดูแบบนี้หรอกนะครับเพราะว่าส่วนมากนะครับพวก อะไรพวกนี้เขาจะไม่ค่อยถ่ายดูนะครับจะเป็นความลับจะเป็นโน้ตฮาวนะแต่ใครที่ดูช่องผมเดี๋ยวผมจะเปิดหมดเลยนะครับเปิดหมดหน้าตักเลยเดี๋ยวให้ดูกันหมดเลยและต่อมานะครับในส่วนนี้นะครับเป็นในส่วนของชั้น2นะซึ่งชั้นบนจะเป็นห้องประชุมเล็กและห้องประชุมใหญ่แล้วก็จะเป็นห้องทำงานสำหรับผู้บริหารนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านบนว่าเป็นยังไงตามมาดูครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนของชั้น2นะคุณผู้ชมซึ่งตรงนี้ที่ผมยืนอยู่จะเป็นห้องประชุมเล็กนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกั้นกระจกนะครับเพื่อที่จะทำให้เป็น ห้องประชุมที่สามารถทำ co-working space ได้นะครับ และส่วนด้านล่างตรงนี้เป็นโถงบันไดที่เราทำเป็น double volume นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวก็อาจจะเอาไฟสวยๆมาใส่ห้อยลงมานะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์ ในส่วนต่อมาตรงนี้นะครับ ทั้งแถบเลยตรงนี้ผมจะทำการทุบผนังตรงนี้ออก แล้วก็กั้นกระจกนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องสำหรับหัวหน้าฝ่ายนะครับ บริษัทเราเนี่ยจะมีประมาณ 5-6 ฝ่ายนะครับ หัวหน้าฝ่ายก็นั่งตรงนี้ ซึ่งนั่งไม่พอแน่นอน ตรงนี้นั่งได้ประมาณ 3 ฝ่ายเองนะครับ ก็เบียดกันไปก่อน เดี๋ยวรอออฟฟิศใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ในส่วนนี้เป็นในส่วนของต้องบอกว่าสามารถมองลงไปนะเห็นสต็อกของเห็นโกดังได้เลย และตรงนี้นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เน็ตไอดอลชื่อดังนะครับ ที่ผมชอบดูเขานะครับ ก็ต้องบอกว่าเขามาไลฟ์สดตรงนี้เลย ใครสังเกตมีโกดังสต็อกแล้วก็ไลฟ์สดตรงนี้ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่สามารถทำได้นะ แล้วก็ต้องบอกว่าก็เดี๋ยวอาจจะมีการไลฟ์สดนะครับ แต่ผมไม่เคยไลฟ์สดเลย ถ้าเป็นไลฟ์สดไม่ได้ขายของแน่นอนอาจจะเป็นการให้ความรู้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามกัน ต่อมาในส่วนนี้คุณผู้ชม เมื่อซ้ายมือของผมเป็นห้องประชุมเล็กนะครับ ต่อไปก็จะเป็นห้องประชุมใหญ่นะครับ ตรงนี้เดินผ่านเข้ามาได้เลย จุดสุดนู่นนะครับ จะเป็นจุดที่เอาไว้แบบ drop สำหรับเอาไว้ยืนคอยอะไรประมาณนี้ และตรงนี้จะเป็นประตูกระจกกั้น เดินเข้าไปตรงนี้จะเป็นห้องประชุมใหญ่นะครับ ต้องบอกว่าเป็น master เลยใหญ่มากนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเราเน้นกระจกเน้นโชว์รอบด้านเลย แต่ข้างหลังผมตรงนี้ผมอาจจะต้องเสียดายเนาะอาจจะต้องกั้นผนัง เพื่อที่จะทำเป็นบอร์ดงานติดตรงนี้นะครับ เพราะว่างานเราจะมีหลายหลังนะ บอร์ดงานจะติดอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้เนาะแต่ด้านตรงนี้ก็จะเป็นกระจกหมดเลยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะมองไปนี่คือธรรมชาติหมดเลยนะครับอ่ะตรงนี้เป็นห้องประชุมใหญ่และส่วนตรงนี้ด้านในตรงนี้เลย ตรงนี้จะเป็นห้องทำงานของผมเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าห้อง CEO นะจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเบิ้ลกระจกออกมานะครับ แล้วก็มาจบมุมตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เอากระจกมาชน ประมาณนี้ ห้องนี้ก็สามารถเป็นห้องทำงานสำหรับผู้บริหารได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำยังไม่เสร็จ ขออนุญาตยังไม่พาไปดูนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นชั้น2นะ ชั้น 2 จะรอบด้านเลย ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเล็กไปสำหรับส.แสงทองแล้วด้วยนะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยเราเป็นโฮมออฟฟิศซึ่งเรามีทั้งหมด 3 ออฟฟิศเลย 3 หลัง ทีนี้พอเราเอามารวมในที่เดียวเนี่ยเราก็อยากให้พนักงานสะดวกสบายนะครับ มีที่พักผ่อนมีที่โล่งๆนะครับได้ทำงานเนาะก็เดี๋ยวเราจะสร้างออฟฟิศอีกออฟฟิศหนึ่งนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ 3 เดือนน่าจะออกแบบเสร็จ เพราะว่าเราใส่รายละเอียดเยอะมากออฟฟิศหนึ่งจะอยู่บริเวณนี้เลยคุณผู้ชมนะครับผมจะรื้อตรงนี้ออกรื้อโกดังตรงนี้ออก นะครับแล้วก็ทำเป็นออฟฟิศนะครับซึ่งออฟฟิศอันนี้นะต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าจะเป็นออฟฟิศที่มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 500 ตารางเมตร 2 ชั้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีแบบฟังก์ชันต่างๆนะครับ เปิดโล่งให้ลมเข้าจุดพักผ่อนจุด recreation จุดอะไรต่างๆ เดี๋ยวรอชมกัน แต่สำหรับใครที่อยากดูออฟฟิศอันนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูในคลิปต่อไป อย่าลืมติดตามกันสำหรับรายการ Office Tour นะครับทัวร์ออฟฟิศเลยนะครับ ผมเชื่อว่ายังไม่มีใครทำนะอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกัน ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็หวังว่าจะติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับนี้ขอตัวไปกันก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ